ฮัลโหล ไลฟ์ค่ะ วันนี้ต้องขออภัยนะคะ ขอจัดผมก่อน วันนี้ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่มีไมค์เอาไมค์ไปทำงานนะคะ แต่ว่าก็เห็นว่าเราไลฟ์กันในที่แคบๆ เพราะว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องการ mix and match นะคะ ก็เลย เนี่ยค่ะ คุยกันเบาๆนะคะ ก็เป็นเรื่อง mix and match เสื้อผ้าที่ที่ถูกถามมาเป็นคำถามเนาะว่าเอ่อตู้เสื้อผ้าเดิมๆน่าเบื่อ มีแต่เสื้อยืดกางเกงยีนและก็เสื้อผ้าที่เอ่อที่เราใส่บ่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไป mix and match ยังไง เพราะว่า mix and match ไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ได้สไตล์ใหม่ๆออกมา ก็เลยกลายมาเป็นหัวข้อของไลฟ์ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดปั้งดูคอมเมนต์นิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ โอเค ห้าท่านสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เมื่อเช้าไปทำงานมาก็เลยต้องแต่งตัวเรียบร้อย แต่ว่าก็ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าจะได้พูดถึงเรื่องเสื้อผ้าด้วยนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำก่อนที่คุณจะเรียนรู้เรื่องการ mix and match เสื้อผ้าในตู้ให้ ไม่น่าเบื่อ ก็คือแผ่มันออกมาก่อนค่ะ แผ่มันออกมาก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่สิ่งที่เราทำอ่ะเราจะไม่ค่อยแผ่ใช่ป่ะ อะไรที่มันแขวนแขวนอยู่เราก็จะหยิบหยิบมาใส่ อะไรที่มันเอ่อพับพับอยู่เราก็จะหยิบหยิบมาใส่ มันก็จะเกิดปัญหาที่ว่า ใส่เดิมๆอีกแล้ว หรือว่าแบบไปทำงานใส่ตัวเดิมอีกแล้ว หรือแม้ว่าเราจะเปลี่ยนสไตล์แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเออหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเออเบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องมี motivation ก่อน เราจะต้องรู้ว่าวันนี้เราอยากจะเราจะตัดเสื้อผ้าเพื่อ mix and match เนี่ยจะตัดไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะ สิ่งแรกเลยเราก็อยากเราให้เหมือนที่เกดสอนทุกคลาสนะคะ เรื่องการสื่อสารก็คือว่าเราจะต้อง communicate ว่าวันนี้เราจะสื่อสารด้วยอะไร สิ่งที่เกดจะมาสอนในวันนี้คือเราจะสอนจัดกลุ่มเสื้อผ้านะคะ ซึ่งนักเรียนหลาย ๆ คนก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนอีกทีหนึ่งการแผ่ที่เกดบอกไปนะคะ ก็คือแผ่ยังไง คือตู้เสื้อผ้าเราอะค่ะ ถ้าคุณลองไปแผ่ดูนะ มันจะคล้ายๆกันหมด มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยท่อนล่าง สวัสดีทุกคนค่ะ ประกอบไปด้วยท่อนล่างนะคะ ที่เป็นพิมพ์ลาย อย่างของเราก็จะเป็นลายเสือเยอะหน่อย อย่างบางคนก็จะเป็นลายดอก ลายจุด ลายทาง ลองไปดูนะว่าตู้เสื้อผ้าของคุณมีไหม อันแรกก็คือท่อนล่างที่เป็นลาย อันที่สองก็คือท่อนล่างที่เป็นเรียบ อันแรกเป็นลายใช่ไหม อันที่สองคือเป็นเรียบ อย่างบางคนก็จะใส่แต่กางเกงยีนสีดำนะ อันที่สองก็จะเป็นท่อนล่างที่เป็นเรียบนะคะ ก็จะเอาไว้แมทช์กับนู่นนี่ส่วนใหญ่ไปทำงานเนาะจะใส่อันนี้ อันที่สามนะคะ ก็คือ อันนี้ก็เป็นท่อนล่างที่เป็นลายเหมือนกัน ท่อนล่างที่เป็นลายแล้วเล่นหน่อย ก็อันนี้ก็เป็นกระโปรงค่ะกระโปรงนะคะท่อนล่างเนี่ยนับไปถึงเป็นแบบกางเกงเสื้อกับเอ้ยกางเกงกระโปรงนะคะหลากหลายสไตล์ก็คือถ้าเป็นลายเรานับเป็นหนึ่งนับเป็นหนึ่งแล้วก็อันที่เป็นเรียบนะคะก็หลากหลายสไตล์เช่นกันก็คือถ้าเป็นเรียบเราก็นับเป็นอีกหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นยีนใช่ไหมคะเดนิมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเท่ากับว่าเราอ่ะมีท่อนล่างที่แผ่เป็นกองอ่ะได้ประมาณสามกองถูกไหมท่อนล่างที่เป็นลายหนึ่งท่อนล่างที่เป็นเรียบๆหนึ่งแล้วก็ท่อนล่างที่เป็นเอ่อยีนหนึ่งนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้กับอีกอันนึงนะคะก็คือท่อนล่างที่เป็นสีค่ะ ในห้องนี้ ในกลุ่มนี้ในในแฟนเพจเรามีใครกล้าใส่กางเกงสีสีบ้าง เอ่อท่อนล่างที่เป็นสีน้องมะปังช่วยหยิบกางเกงสีแดงให้พี่หน่อยท่อนล่างที่เป็นสีนะหลายคนก็จะมีหลายสีเช่นแบบสีน้ำตาลสีส้มสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยหรือใครที่ชอบซื้อแบบแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกางเกงสีเยอะแยะมากมายสีมัสตาร์ดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะอยู่อีกประเภทหนึ่งก็คือท่อนล่างที่เป็นสีอย่างนี้เป็นต้นของเราก็จะเป็นสีแดงนะคะจะได้ดูแบบเออแรงฤทธิ์ใส่กับอะไรก็ได้อ่ะทบทวนนะถ้าคุณแผ่ตู้เสื้อผ้ามาดูก่อนว่ามีท่อนล่างประมาณอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมเป็นลายเป็นสีเป็นเรียบ นะคะ คราวนี้มาดูท่อนบนบ้างท่อนบนก็คือเหมือนกันเลยค่ะก็จะมีท่อนบนที่เป็นลายลายท่อนบนที่เป็นเรียบซึ่งวันนี้เกดก็จะเน้นเฉพาะขาวเทานูดนะคะเพราะว่ามันเข้ากับทุกอย่างได้นะคะแล้วก็ท่อนบนที่เป็นสีที่เป็นสีสดขึ้นมาหน่อยคราวนี้พอแผ่แล้วออกมาทำยังไงแผ่เสร็จปุ๊บให้กำหนดธีมของตัวเองธีม <laughs> กำหนดธีมหรือว่ากำหนด character ของตัวเองก่อนว่าจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนเราเล่นแค่หนึ่งเดือนก่อนนะจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ยเราอยากแต่งตัวสไตล์ไหนอย่างวันนี้เป็นโจทย์ที่เกดเอามาลองเล่นดูนะคะซึ่งคุณก็อาจจะไม่ต้องใช้โจทย์นี้ก็ได้แต่ว่าให้ใช้หลักการเดียวกันอันแรกก็คือแผ่เสื้อผ้าออกมากำหนด character อย่างวันนี้ character ของเกดเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็น vintage inspire ก็คือว่าจะวินเอ่อ inspire ด้วยการแต่งตัว vintage แล้วก็ vintage แต่ว่า modern นะจะไม่ใช่ vintage vintage เงี้ย <coughs> แล้วก็อยากจะให้ดูเป็นผู้หญิงที่ทันสมัยเพราะนั้นเนี่ย พูดง่ายๆว่าสวยเก่งแล้วก็ดูทันสมัยอันนี้คือ character เราคราวนี้พอเรารู้แล้วว่าเรากำหนด character มาแล้วก็ต้องดูบริบทอีกว่าคุณไปไหนสมมติว่าหลายๆท่านเป็นคุณแม่สวยสวยเก่งสวยทันสมัยเก่ง modern เนี้ยคุณแม่เป็นยังไงอย่างส่วนตัวเกดก็จะเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยรับลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยงานก็ต้องต้องการการกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วขณะเดียวกันงานก็ต้องการความโดดเด่นของการแต่งตัวลุคแรกที่เกดเลือกเอ่อวิธีการเลือกก็คือว่าเราเอาเสื้อผ้ามาจากกองต่างๆนะคะเช่น เรากำหนดธีม modern ทันสมัย แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงฉลาดฉุดขวยเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยกำหนดว่าโอเคเดือนนี้เราจะใส่เสื้อเสื้อลายอะค่ะ เออเสื้อสีอะค่ะ มีสี่สี่สีสี่ประเภทสี่สีนะคะ อันแรกก็คือจะเป็นพวกประเภทเชิ้ต แต่จะเห็นว่าเวลาเราใส่เชิ้ตเงี้ยเราก็จะกำหนดนี่เปื้อนเห็นไหมกำหนดว่าเราจะไม่ใส่เชิ้ตแบบเชิ้ตเชิ้ตเชิ้ตทำงาน เพราะว่างานของเราคือการเป็น personal stylist เราก็อยากใส่เชิ้ตที่มันดูแบบเออเข้าถึงแบบดูสวยด้วยดูเป็นผู้หญิงด้วย เราก็จะเลือกเชิ้ตที่นิ่มหน่อย มี detail หน่อย อันนี้คือเชิ้ตหนึ่ง หนึ่งตัวสองก็คือว่าเราจะเลือกเสื้อผ้าเวลาไปสอน เวลาไปสอนเราก็ขี้เกียจ เออเราก็ไม่ใส่แขนกุดอยู่แล้ว เราก็จะใส่แบบเวลาไปสอนขี้เกียจขี้เกียจใส่สูทพูดง่ายๆนะคะ เราก็จะเลือกเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อแขนยาวอย่างเงี้ย โดยในเดือนนี้เกดก็จะเน้นสามสีส่วนตัวนะ ของคุณอาจจะไปกำหนดสีของคุณได้ ส่วนตัวของเกดก็จะเน้นสามสีก็คือขาว ดำ ดำ เพราะเวลาไปสอนดูเท่นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นสีนูดนะคะ อ่ะ สีสามสีนี้เป็นสีหลักในการแต่งตัวเลือกก่อน เราก็แยกเอาไว้ อ่ะ เดี๋ยวแยกให้ดู แยกเอาไว้แล้วนะ โอเค สามสีหลัก ตัวนี้ด้วยไม่ไม่ไม่ถอดให้ดูนะคะ และเราก็เลือกว่าเราอยากจะเล่นสนุกกับสามสีหลักนั้นด้วยอะไร เช่น พอเราข้างบนเรียบแล้วข้างล่างเราก็อยากจะสนุกขึ้นถูกไหมคะ เราก็อาจจะคิดว่าโอเค เวลาไปสอนหรือว่าในกิจวัตรในกิจวัตรเช่น เวลาไปสอนเราอาจจะต้องการความคล่องตัว เราก็จะใช้กางเกง ที่มันดูทะมัดทะแมงหน่อย และแน่นอนว่าสีดำก็ง่ายที่สุด เราก็เลือกมาก่อนแขวนไว้ เราก็รู้สึกว่าเออ อยากจะดูมีกระชับทรวดทรงเนาะ ก็อาจจะเลือกเป็นทรงสอบ คราวนี้ทรงสอบด้วยส่วนตัวเนี่ย ด้วยส่วนตัวเนี่ย เป็นคนที่ใส่ทรงสอบเนี่ย ถ้าเป็นทรงสอบผ้าเรียบเลยเนี่ยจะไม่รอด เพราะว่ามันจะเห็นส่วนแบบอันไม่พึงประสงค์ของเราถูกไหม เราก็จะเลือกเป็นกระโปรง เดี๋ยวเอาน้องเสือเขาออกไปก่อนนะ กระโปรงทรงสอบแบบนี้ คือหนึ่งคืออันที่มันดูเป็นผู้หญิงหน่อย แล้วก็ดูพลิ้วๆ กับกระโปรงที่มีลายในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอามาสองสีเนี้ย เราก็เป็นสีใกล้เคียงเป็นสีเรียบๆ แต่ว่ามี detail แล้วก็เอามาใส่ต่อจากตัวที่เราเลือกไว้แล้ว เช่นนี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เก็บไว้ก่อน ฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้าที่ดู professional มาก เดี๋ยวจะขยายให้ดูขยับเข้ามานิดนึงเนาะ เข้ามาดูกันนะอึ๊บอ่ะ จะเห็นว่านี่คือกองแบบที่เราเลือกไว้แล้ว นี่เดี๋ยวเราให้ดู เออ เฮ้ยเห็นป่ะพอเรามีพอเรามีแบบเออขาตั้งอะถึงจะไม่มีไมค์แต่ชีวิตดีนะคุณก็จะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยอ่ะนี่คือที่เกดตั้งใจไว้ว่าเกดจะใส่ใช่ไหมมีดำมีมีนูดมีกับมีกางเกงเรียบๆแล้วก็มีกระโปรงลายอ่าแล้วก็เป็นเสื้อขาวที่เกดใส่อยู่ถูกปะคราวนี้พอเราจัดแบบนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันมีความนิ่งสงบมาก เราก็ลองคิดว่าเราจะเพิ่มอะไรที่จะทำให้กองที่เราเลือกมาเนี่ยมันใส่ได้สนุกขึ้นส่วนตัวเราจะคิดว่าเราน่าจะเลือกอะไรที่มีสีสันหน่อย ก็คิดว่าน่าจะเป็นกางเกง อากาศร้อนเนาะร้อนยัง โอเคเพราะฉะนั้นอากาศร้อนเราก็จะเลือกผ้าที่ที่นิ่มหน่อยนะคะ อ่ะเราก็เลือกเป็นกางเกงสีมาสมมติว่าคุณไม่ต้องเป็นลายแบบนี้ก็ได้มันอาจจะเป็นลายพิมพ์หรือว่าอาจจะเป็นแบบกางเกงอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะคะเป็นเป็นมีลายสดใสหน่อยคุณก็จะเห็นว่าตู้เสื้อผ้านี้เริ่มสนุกขึ้นและเริ่มมีลายสวยๆมากขึ้นคราวนี้เราก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นธีมผู้หญิงทันสมัยยุคใหม่สนุกสนานแล้วก็ดู modern ใช่ไหมคะเราก็คิดว่ามันน่าจะมี character เสื้อผ้าอะไรบางอย่างที่ดูสนุกสนานนะคะ สมมุติว่าเราต้องไปทำงานแทนที่เราจะเลือกอันนี้เป็นงานที่ไม่ทางการหรือว่าทางการระดับกลางๆแทนที่เราจะเลือก blazer ปกติตัวนี้เคยให้ดูแล้วนะคะเราก็จะเลือก blazer ที่มันสนุกหน่อยอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะมีหัวไหล่หรือมีอะไรเงี้ยไว้ในโอกาสพิเศษที่เราอยากจะต้องทำงานแต่คราวนี้เวลาเรา match แทนที่เราจะ match นะคะแบตแบตจะหมดแทนที่เราจะ match กับอะไรเดิมๆเราก็อาจจะเล่นลายข้างในนิดนึงเพราะฉะนั้นตัวนี้เกดก็จะเลือกมาอยู่ในกองนี้เช่นเดียวกัน และในขณะเดียวกันเกดก็จะเลือกสีเพิ่มเข้ามา อ่ะ คุณก็จะเห็นว่าตู้เสื้อผ้านี้มันดูมีสีสันมากขึ้นเห็นไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีทุกคนนะคะนี่เรามัวแต่พูดนะคะเราก็เลยไม่ไม่ได้มองว่าใครมาโอเค เอาใหม่นะคะทบทวนนะตอนแรกเราเลือกจากสีพื้นก่อนแล้วเราก็เพิ่มลายเข้าไปพอเราเห็นลายเห็น detail ปุ๊บอันนี้เหมาะกับการทำงานก็จริงแต่เรารู้สึกว่ายังไม่สดใสยังไม่สนุกเราก็จะเพิ่มสีสันเข้าไปแล้วก็ในโอกาสที่อย่างผู้หญิงบางคนต้องไปทำงานเราก็ต้องใส่สูทแต่อยากสนุกเราก็จะเพิ่มสูทที่มันดูมี detail เข้าไปแล้วก็อาจจะเพิ่มสูทสีมาอีกสักหนึ่งตัวและแน่นอนถ้าเราอยากสนุกเราก็เพิ่มสีเข้าไปแทรกเข้ามา คุณก็จะเห็นว่าตู้เสื้อผ้าเริ่มมีสีสันเริ่มมีลู่ทางมากขึ้นนะคะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าพอคุณแผ่ออกมาแผ่เสื้อผ้าออกมากำหนด character ให้ตัวเองว่าภายในเดือนนึงหรือถ้าเกิดว่าใครยังยังแบบไม่แน่ใจอ่ะอาทิตย์หนึ่งก็ทำได้นะคะก็คือสมมติว่าตัวนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราแยกมาเรากำหนดธีมว่าเราจะเป็นผู้หญิงที่ modern สนุกสนุกแล้วก็มี vintage inspire เราก็จะเลิกเลิกจากว่าวันอาทิตย์นี้หรือเดือนนี้เราจะใส่เสื้อสีพื้นฮัลโหลคุณนุชสวัสดีค่ะ ขอดูการบ้านชุดแดงด้วยนะคะ อ่ะเลือกใส่สีพื้นส่วนตัวก็จะเลือกมาสามสีก่อนสำหรับทำงานและสำหรับสนุกสนุกอีกสักสีหนึ่งนะคะ เป็นสดๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเลือกกระโปรงลายๆหรือกางเกงลายๆเพื่อมาเสริมให้ character ของตู้เสื้อผ้าเราเด่นขึ้น คราวนี้อย่างนี้ค่ะเขาเรียกว่าการจับกลุ่มเสื้อผ้า แปลว่าในหนึ่งเดือนนี้รวมถึงตัวนี้ด้วย แปลว่าในหนึ่งเดือนนี้เราจะเห็นคุณใส่ชุดประมาณนี้ อ่า character ตู้เสื้อผ้าเราจะประมาณนี้ คุณก็จะเห็นว่ามีทั้งลายมีทั้งสีที่ครบแล้วนะคะ คือจะบอกว่าไอการ mix and match เนี่ย ที่บอกว่าเบื่อกันเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วแค่ไม่มีไอเดียว่าเราจะเพิ่มสีสันยังไงเข้าไป อย่างบางคนเนี้ยใส่สีสดตลอดเนี้ย พอใส่แต่สีสดมันก็จะรู้สึกเซ็งใช่ปะมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเบื่อจังเลยเบื่อตู้เสื้อผ้าตัวเอง บางคนใส่ขาวดำก็จะรู้สึกว่าเบื่อตู้เสื้อผ้าตัวเองเพราะมีแต่ขาวดำ วิธีการที่เราตีแผ่ตู้เสื้อผ้าตัวเองมา แล้วเราเห็นว่าเสื้อผ้าของเรามีอะไรบ้าง แล้วเราจับกลุ่มให้มันเราแทรก character ที่เราจะเป็นเข้าไป มันจะทำให้เราอะแต่งตัวได้ชัดเจนขึ้น โอเค พอแยกปุ๊บ เห็นไหม เราก็จะได้การแต่งตัวที่ค่อนข้างจะครบในช่วงหนึ่งละ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือมาแยกลุคให้มัน ยกตัวอย่างเช่นอ่ะวันนี้เกดใส่เสื้อเชิ้ตขาวกับกางเกงลายเสือ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็หนึ่งลุคละ เพิ่มตุ้มหูไปแล้วจบละ ถ้าเรายืนยืนพื้นด้วยเชิ้ตขาวตัวนี้เราจะใส่อะไรได้บ้าง เราก็ตั้งโจทย์ให้ตัวเองแล้วมาดูในในคลับในกลุ่มเสื้อผ้าที่เราเลือกไว้ เอ่อยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะไปประชุม หรือว่าไปอะไรที่ดูเรียบร้อยหน่อยเราก็ match กับกางเกงขาขากางเกงสแล็กนะคะทรงศอกพอ match กับเชิ้ตขาวไปเนี่ยได้หนึ่งลุคบวกกับต่างหูสีทอง ก็จะได้ลุคที่ไปประชุมแต่ว่าดูแพงขึ้นมาหน่อยดูสนุกขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็คือจะได้หนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งตัวสองก็คือว่า เราสามารถ match กับกระโปรงทรงสอบตัวนี้เพื่อไปทำงานได้อีกนะคะ หรือว่าไปรับลูกอะไรเงี้ยก็เอาเสื้อออกมาเอาไปทำงานก็ได้อีกหนึ่งตัวแปลว่าได้สองลุคแล้วโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนคำว่าลุคคือการแต่งตัวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนข้างบนเลย เราเปลี่ยนแต่ข้างล่างได้สองแล้วนะ จากกลุ่มเดิมเลยนะ สาม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสื้อที่เราเลือกมายืนยืนยืนพื้นในกลุ่มเนี้ย มันใส่ได้กับทุกข้างล่างไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสามมาละ เห็นไหมคะ ได้ character ไปทำงานอีกแล้วสี่อยากสนุกขึ้น เปลี่ยนเป็นเกง เปลี่ยนเป็นเกง เห็นไหมคะ ก็จะได้อีก character หนึ่งแต่เราจะเห็นว่าผู้หญิงที่เมื่อกี้เราแต่งตัวไปสามคนน่ะ มัน character มันมีความโดดเด่นมีความสนุก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความแบบเหมือนน่ามองอ่ะ มันไม่น่าเบื่อนะคะสี่แล้วนะ คราวนี้ ต่อมาเป็นเสื้อดำบ้าง เบื่อเสื้อขาวแล้ว เป็นเสื้อดำบ้าง ผู้หญิงหลายๆคนชอบใส่ดำ แล้วก็แล้วก็ใส่กับดำอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราก็จะแนะนำว่าก็ใส่กับข้างล่างที่เปลี่ยนไปก็จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่นกระโปรงตัวนี้นะคะ จะพอเราใส่สีสันใช่ไหม character ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง พอเราเอาดำมาใส่เป็นไงคะ ก็จะเท่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นกระโปรงหนึ่งตัวก็ได้ทั้งหมดสองชุดแล้วถูกไหมคะ แล้วก็พอเป็นสีดำปุ๊บมันจะใส่กับอะไรก็ได้เช่นเดียวกับสีขาว พอ match กับเสื้อผ้าข้างล่างที่ดูมี detail เราก็จะมี character มากขึ้นนะคะ ก็ดูมีความชัดเจนนะคะ ดูเป็นหญิงทำงานเก่งๆ พอเป็นอันนี้ปุ๊บเราก็จะมีความอ่อนหวาน เห็นไหมคะ character ก็จะเปลี่ยนไป ก็จะทำให้เราแต่งตัวได้สนุกขึ้นนะคะ ต่อมาก็คือเป็นสีแดงนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะหมอเบนนะคะ พอเป็นสีแดงปุ๊บเป็นไงคะสวยไหมคะ ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้กี่ลุคละคะแปดลุคแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลุคนี้สองอาทิตย์แล้วนะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้ใส่เสื้อตัวเดียว <laughs> ทุกวันนะ ก็คือสลับไปคือ manage เอาว่าแบบเออตัวขาวนี้ใส่ไปแล้วอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเปลี่ยนไปใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าให้มันอยู่ในกลุ่มเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบชัดเจน คราวนี้เมื่อกี้เป็นสีขาวสีดำนะ อีกสีหนึ่งคือสีครีมใช่ไหมที่ทุกคนชอบกัน เช่นเดียวกันเลยไป match กับกระโปรงที่เรามีอยู่ที่เราเลือกมาแล้ว ใช้ได้กับทุกชิ้นเช่นเดียวกัน เห็นไหม ปึ๊บ ได้อีก อีก character หนึ่งแล้วนะคะ แต่ยังดูเป็นคนเดิมนะ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ ก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันไป ทีนี้พอทำงานปุ๊บอ่าวันไหนต้องใส่สูทเนาะ เราก็เพิ่มสีสันหน่อย สมมุติว่าอันนี้มันดูขรึมไปสำหรับเสื้อตัวนี้กับกางเกงสีดำที่เมื่อกี้เราเลือกมา อันนี้ไปทำงานได้นะ โอ๊ยตายโทษ เห็นไหมเนี่ย ฮัลโหลน้องอิง กำลังเลือกชุดทำงานอยู่นะ <laughs> ทักทายทุกคนนะคะ อ่ะ อันนี้อ่ะ พอไปทำงาน พอเราเพิ่มตรงกลางให้มันมีลายขึ้น มันก็สนุกขึ้นใช่ไหมคะ แต่สมมุติทุกคนบอกว่า เฮ้ย ครูเบื่อจังเลย ไม่อยากใส่สูทดำกับกางเกงดำเลยทำไงดี นี่เลยค่ะ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนตรงกลาง เปลี่ยนตรงกลาง พูดไม่หยุดเลยนะคะ ฮัลโหลทุกคนนะคะ เปลี่ยนตรงกลางแล้วใช่ไหมคะ blazer ชอบ blazer ยังดูเป็น professional อยู่ สูทเปลี่ยนตรงกลางแล้วดูแรงหรือเปล่า ไม่แรงค่ะ เพราะเราจะเปลี่ยนเป็นกางเกงอ่ะ กางเกงดำ กางเกงแดง กระโปรงดำ มันก็จะดูเป็นผู้บริหารมากขึ้น เห็นไหมคะ นี่ ก็จะเป็นมีสีสันมากขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็น character ที่เราสามารถเล่นได้หรือว่าเราจะเล่นแบบนี้ก็ได้ เห็นเดียนไหมเนี่ย วันนี้นะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ เอ่อ คือลืมเอาไมค์มานะคะ ก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ในการไลฟ์ มันก็จะก้องๆหน่อย หรืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือว่าใส่สูทสีสีอ่อนกับกางเกงสีเข้มที่เมื่อกี้ตัวเราเลือกมานะคะ มันก็จะทำให้เรามี character ที่ชัดเจนมากขึ้นกับที่เราตั้งโจทย์เอาไว้นะคะ การ mix and match ง่ายมากนะคะ คนที่ไม่มีพื้นฐานการแต่งตัวหรือว่าไม่ได้ชอบดู magazine เนี่ย การ mix and match ที่เราจะแนะนำนะคะในทุกๆคลาสเลยก็คือว่าหนึ่งเอ่ออะไรที่เป็น masculine หรืออย่างนี้นะคะ กับกับท่อนล่างที่ดูเป็นผู้หญิงหน่อยนะคะ ก็คือพวกแบบกระโปรงลายดอกนะคะ หรือว่าเอ่อที่มี detail หรือว่าพวกแบบผ้าพลิ้วๆเป็นต้น อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือลายชนลายอย่างที่เมื่อกี้ทำให้ดูอ่ะ คือจริงๆ character ลายชนลายเนี่ยมันน่ารักมากเลยนะ ให้ดูเป็นตัวอย่าง อีกครั้งหนึ่ง character ลายชนลายอ่ะมันมันไปได้ทั้งเก๋และมันไปได้ทาง professional ถ้าเกิดว่าเรามีสีเข้มมาครอบ สมมุติว่าคุณแบบรู้สึกว่าการใส่ลายอ่ะมันทำให้ไปทำงานแล้วดูไม่ pro ก็แค่เหมือนเอาสีเข้มอ่ะมาครอบครอบให้มันดูเท่ขึ้นคือเอามาเบรกนะคะ มันก็จะช่วยได้ อันอันที่สามก็คือการเล่นลายกับสีนะคะ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่น เอาเสื้อสีนี้นะคะ มาเล่นกับกางเกงสีนี้นะคะ ก็อาจจะดูแรงไปสำหรับหลายๆคน แต่เราว่ามันก็น่ารักดีคือดึงสีคู่สีที่อยู่ด้วยกันกับกับกางเกงอะค่ะมาใช้ไว้ด้วยกัน หรือว่าจะเป็นคู่สีตรงกันข้ามก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้เราดูมีมีเสน่ห์ในการแต่งตัวมากขึ้นนะคะ โอเคอ่ะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งคัตเตอร์หรือว่าในหนึ่งกลุ่มเนี่ยรวมถึงคนนี้ด้วยอะรวมถึงเสื้อที่เกดใส่อยู่ด้วยอะแปลว่าเสื้อผ้าแค่เนี้ยคุณสามารถใส่ได้ไปไปแบบแปดวันหรือว่าสิบสี่วันแล้วอะค่ะด้วยเสื้อผ้าแค่นี้เพียงแต่ว่ารู้จัก mix and match หรือว่าเอาอันนี้เข้าเอาข้างในออกเนี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยอะก็คือต้องแผ่ต้องเอาออกมาแผ่เพราะว่าเวลามันพับอยู่หรือว่ามันแขวนอยู่คือมันจะทำให้เราไม่เห็นแล้วนอกจากแผ่แล้วเราต้องจัดกลุ่มให้มันด้วยหลายๆคนอะแขวนเสื้อผ้าตามสีเช่นขาวกับขาวหลายๆคนแขวนเสื้อผ้าตามประเภทเช่นเสื้อกับเสื้อแต่ว่าสิ่งที่เราจะแนะนำก็คือว่าให้แบ่งราวอ่ะไว้แบบข้างหนึ่งแบบนี้แล้วหยิบเสื้อผ้าทุกประเภทอ่ะออกมาแขวนไว้ด้วยกันแล้วกำหนดธีมธีมให้มันว่าประเภทนี้เราจะเป็นผู้หญิงที่ดูทันสมัยแต่ว่าดูมีความแบบวินเทจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครอยากจะเป็นแบบ powerful สวยเก่งเลิศอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ที่คุณจะกำหนดธีมเลยเสร็จแล้วเอาเสื้อผ้าที่ตามธีมเนี่ยมามามาสื่อสารด้วยธีมนั้นนะคะเช่นสวยรวยสนุกอย่างเงี้ยก็เอาเสื้อผ้าพวกที่สื่อสารถึงคำคำนั้นอ่ะมาเรียงไว้เป็นกลุ่มเดียวกันเลยแล้วลอง mix and match แบบที่เกดทำเมื่อกี้นี้นะคะคุณก็จะได้สไตล์การแต่งตัวที่แตกต่างมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปจากเดิมที่เราเคยหยิบหยิบมาแล้วที่สำคัญอ่ะพอเรากำหนดธีมชัดเจนแล้วอ่ะ inner เราหรือว่าแบบเหมือนความเชื่อหรือมุมมองที่เรามองตัวเองหรือว่า การแต่งตัวของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย แล้วมันก็จะทำให้เราดูมั่นใจมากขึ้น คือเดินมาเปิดซีนอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเลือกในสิ่งที่จะนำเสนอความชัดเจนของเรามากขึ้นด้วยนะคะ ก็ฝากเอาไว้ในเรื่องของการ mix and match นะคะ ใครที่ งงว่าจะ mix and match ยังไงก็แผ่ออกมาแผ่ออกมานะคะ ก็จะได้เจอสิ่งที่ตัวเองตัวเองเป็นนะคะ character และที่สำคัญคือจะเห็นเสื้อผ้าของตัวเองด้วย โอเคไหนขอทักทายทุกคนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาต้อยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ทบทวนไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้เอาเสื้อผ้านะคะ ที่เป็นการแบ่งกลุ่มเสื้อผ้าบวกกับ character ที่เราต้องการนำเสนอเอาไปใช้นะคะ ในการแต่งตัวพี่ยิ้มสวัสดีค่ะ ถึงเร็วมากนะคะ เพิ่งมาที่สตูเราเมื่อกี้นี้เองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เอาไปใช้ในการแต่งตัวนะคะ สรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งแบ่งประเภทเสื้อผ้า เสื้อสีลาย เสื้อท่อนบนสีลาย ท่อนล่างสีลายมี detail จับ character ของตัวเองให้ชัด แล้วจับกลุ่มเสื้อผ้าโดยไม่ต้องแบ่งประเภทนะคะ แบ่งเป็น character เสื้อผ้าแล้วเอามาเสริมในการแต่งตัวของเราให้โดดเด่นในแต่ละวัน แค่นี้ก็จะทำให้คุณมีความสุขกับการแต่งตัวได้มากขึ้นแล้วค่ะ โอเค ใครมีคำถามบ้างไหมคะ งงไหมคะ วันนี้จะเบอร์เบอร์หน่อยนะคะ เพราะว่าเอ่อวิ่งวิ่งวิ่งงานนะคะ แล้วก็จะพอไม่มีไมค์แล้วเราจะไม่รู้ว่าแบบเอ่อเข้าใจหมายถึงว่าเสียงมันโอเคไหมคะ ถ้าเสียงโอเคช่วยคลิกไลค์ให้หน่อยค่ะ นี่เอวหลวมนะคะ เอวหลวม โอเค ก็วันนี้หมดการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ก็หวังว่า จะเอาการแต่งตัวแบบนี้ไปใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะ match ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือ อ๋อ กับอีกอันนึงที่สำคัญนะ แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต มีเอาไว้ดีงาม แจ็คเก็ตก็คือแบ่งสลับสีไปเลย มีเป็นแจ็คเก็ตเล่นๆหนึ่งอัน blazer เข้มๆเมื่อกี้นี้ที่พูดถึงหนึ่งอัน รวมถึง blazer สีสีหนึ่งอันนะคะ ก็สีนี่ส่วนใหญ่ก็เลือกสีอ่อนๆ หรือว่าสีครีมก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมัยนี้เคยเห็นมาที่เขาใส่พวกแบบ blazer ที่เป็นลายทางอย่างนั้นนะเอ้ยลายตารางอย่างนั้นนะก็ได้นะคะ ก็คือลองเอามา match เอามา match เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแบบนี้ดู อย่างสมมติว่าใครที่มีเสื้อ blazer ลายตารางอยู่ในตู้นะคะ ก็คือเอามา match กับพวกสีหรือลายลายสวยๆ หรือสีเด่นๆเนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้การแต่งตัวของคุณดูโดดเด่นขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าพวกกระโปรงทรงสวยๆ ก็ช่วยได้นะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับคนที่เอ่อบอกว่าไม่ได้เป็นทำงานนะคะ หมายถึงว่าไม่ต้องเข้าออฟฟิศแล้วก็เป็นคุณแม่หรือว่าเป็นแบบเหมือนต้องแต่งตัวสวยไปทักไปไปกิจกรรมต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะแนะนำว่าจากอันเนี้ยสีมันน้อยนะคะ ก็คือให้เพิ่มสีเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเรากำหนดธีมแบบสีสนุกมาแล้วเงี้ยค่ะ ก็ใช้สีตัดกันเข้าไปอยู่ในกองเสื้อผ้าของเราได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณเห็นนะคะ เดี๋ยวเกดหลบให้นะคะ คุณก็จะเห็นว่ากองเสื้อผ้านี้มันจะดูสนุกขึ้น มันจะมีทั้งลาย ทั้งสีเข้มสีอ่อน แล้วก็สีสด แล้วก็บวกทั้งลายสดๆด้วยนะคะ รวมถึง accessories ด้วย ก็ accessory ก็สามารถบอก character เราได้เหมือนกัน อย่างเช่นผู้หญิงแบบ อย่างสมมติคนนี้ก็จะรู้สึกว่าเขาเก๋ๆหน่อย เขากล้าที่จะใส่พวกเอ่อ accessory ใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบเออสวยสง่า ดูสวยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเพิ่มเป็นแบบเหมือนเป็นมุกเล็กๆหรือว่ามุกที่แบบใหญ่ขึ้นมาเราก็ใส่ติดหูไว้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าการจัดตู้เสื้อผ้าให้ดูมีพลังเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะอยากจะนำเสนออะไรนะคะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเอ่อจะแนะนำว่าลองบอกตัวเองนะคะอันนี้คือเพิ่งได้รับขอแชร์เรื่องนี้นะคะก็คือเพิ่งได้รับคำแนะนำคุยกันกับพี่คนหนึ่งมานะคะสวัสดีค่ะเพิ่งคุยกับคนหนึ่งมาเขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเราแบบผู้หญิงต้องการอะไรเงี้ย เราคิดว่าเวลาเราจะจัดตู้เสื้อผ้าให้ตัวเองนะคะ ลองนึกลองถามตัวเองว่าเราต้องการนำเสนออะไรใช่ไหมคะสิ่งสำคัญเลยคือเราเราดูสวย ดูแพงดูมีเสน่ห์ดูเก่งดูฉลาดดู smart คำพวกนี้ไม่ต้องไปอายที่จะใส่ให้ตัวเองนะคะใส่ไปให้เต็มที่เลยนะคะคือไม่มีใครรู้ไปกับเรานะคะเรากระซิบตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสวยเก่ง smart อย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าสวยเก่ง สวยรวยเก่งสวยฉลาดเก่งอะไรก็ว่ากันไปนะคะใส่คำพวกนี้ให้ตัวเองไปเราเลือกเสื้อผ้าพวกนี้ค่ะคือทุกตัวเนี่ยนำเสนอตัวเราได้หมดเลยในตู้เสื้อผ้าของคุณนะคะส่วนสมมุติว่าถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยตู้เสื้อผ้าเราไม่เห็นมีสิ่งที่คุณเกดแนะนำเลยไม่เป็นไรค่ะลองถามตัวเองว่าแล้วตู้เสื้อผ้าของคุณบอก character อะไรสมมติว่าตู้เสื้อผ้าของคุณบอก character ความสบายเช่นมีเสื้อยืดกางเกงยีนเยอะเราก็แค่เพิ่มสีสันให้เข้าไปเพราะฉะนั้นในตอนที่ช้อปปิ้งครั้งต่อไปหรือลองไปหา character เออลองไปหา accessory ที่ดูมีสีสันตามสิ่งที่เราต้องการนำเสนอมันก็จะทำให้ตู้เสื้อผ้าของคุณหรือว่าเสื้อผ้าของคุณเนี่ย มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะคือเราก็ไม่ค่อยแนะนำให้ไปแบบช้อปปิ้งแบบทีเดียวแบบ ทั้งตู้อะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากจะให้เริ่มจากตู้เสื้อผ้าหรือว่าสิ่งที่เรามีก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะหรือว่าเป็นเวิร์กช็อปที่เราจะทำกันในคลาสที่เอ่อเป็นเอ่อ Style Revolution ด้วยที่เราจะทำกันคือเราจะให้ทุกคนเอาตู้ตู้ ทุกคนเอาตู้เสื้อผ้ามาแผ่แล้วเราจะจัดกันแบบนี้เลยใครสนใจก็สมัครได้นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะทักทายทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าใครมีคำถามหรือว่าสนใจอยากจะถามแบบเนี้ยคำถามแบบที่เราไลฟ์เนี่ยค่ะก็เกดก็ recruit มาจาก inbox นะคะก็คือสามารถส่งได้ส่งมาได้ทาง inbox หรือว่าทาง ไลน์ ได้เลยนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าแล้วก็พบกันใหม่ในคลาส Style Revolution ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย